สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับผมเหมือนเก่านะครับบ่าวเอ็มนะครับผมอัครวินทร์พากินพาทำนะครับ มื้อนี้ผมสิพามากิน แหนมเนืองนะครับผมนี่ครับผมพี่น้อง เป็นตาแสบบ่ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม เฮากะมา กินกันเลย อันดับแรกเฮาก็ต้องใส่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้ม ปรุงน้ำจิ้มครับพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำจิ้มนะครับผมแล้วก็ใส่ พริกนะครับผม ใส่ลงไปนี่ ตั้งสี่ แล้วก็ใส่ ถั่วลิสงนะครับนี่ สุดยอด แหนมเนืองครับผม มากินกันเลย นี่นะครับ แผ่นแป้งที่เราแช่น้ำนะครับผม พักละ3 นาที พักใส่ก่อนหรือเอาแป้งใส่ก่อนก็แล้วแต่นะครับผมนี่ผมนะครับ สลัด จังสีเลยครับผม เอาแป้งว่างทางเทิง กระเทียม นี่ หมูนะครับ หมูแทงเขานะครับผมพริก ของฝาดก็คือกล้วยนะครับ แล้วก็แตง ของเปรี้ยวนะครับผม มะม่วง นี่ครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเลย นี่ครับผม มากินกันเลย ผักแพรว รสชาติใจใส่บิตอนครับผม ต้องใส่แป้งพี่น้อง ห่อพักเลยครับผม หมู พริก ใส่ลงไป ของสมมาก ของฝาดมาก นี่ ง่ายๆ สไตล์ห้อง เอาไปแล้ว ของแสบจากอุดรนะครับผมแหนมเนือง180 บาท เนี่ยพี่น้องเนี่ย <laughs> นะครับ ใส่แป้ง กระเทียม ใส่พริกพริก ของฝาดลงไป ของเปรี้ยวลงไป แตง ใส่ไปครับผมนี่ สุดยอด ผักแพรว จำพี่น้องจำ ไม่ต้องหอมเลยที่นี่ คุยพี่น้องคุย แซ่บอี วางงี้ แผ่นแป้ง นุ่มๆ หมู พุละพริกนะ หักใส่เบิดนี่ นี่ครับ น้ำจิ้ม ผักแพรว คุยเข้าไป หมู ผักแพรว แป้ง ใส่ได้ แตง ของฝาด ของเปรี้ยว น้ำจิ้ม นี่ เป็นจังซี่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะก็อย่าลืม ให้กำลังใจบ่าวเอ็มโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับผมมาพี่น้อง คำก่อนจากนี่ สุดยอด อีหลี